สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากเลยนะคะ มันสะท้อนสุภาษิตที่ว่าปลาหมอตายเพราะปากได้ชัดเจนจริง ๆ เป็นเรื่องของคุณธาดาค่ะ ที่คำพูดของเขานำไปสู่การถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียว วันนี้เราก็มีข้อมูลสรุปเหตุการณ์ แล้วก็คำให้การจากหลาย ๆ ฝ่าย รวมถึงความคิดเห็นจากชาวเน็ตมาลองดูกันค่ะ
ครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือมาลองไล่เรียงดูข้อมูลกัน ว่าแต่ละมุมมองเป็นยังไง ความรุนแรงที่เกิดขึ้นมันขนาดไหน แล้วที่สำคัญคือปฏิกิริยาจากสังคมออนไลน์เนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง
ค่ะ มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยนะคะ คือคุณธาดาเนี่ยเขาก็ยอมรับนะคะว่าวันนั้นดื่มมาพอสมควร ออกจากผับมาก็อยู่ในอาการมึนเมา
ครับ
แล้วก็ไปเจอกลุ่มคนที่เขาระบุว่าเป็นกาดประมาณ 6 คนนั่งดื่มกันอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแถวนั้น
ครับผม แล้วก็เข้าไปทักทายกัน
ใช่ค่ะ แต่เป็นการทักทายที่แบบว่ากลายเป็นเรื่องใหญ่เลย ตามที่เขาเล่าเนี่ยเขาเริ่มถามก่อนว่า พี่ๆกินน่ะแล้วพี่จ่ายเงินกันบ้างหรือเปล่า
อืแค่คำถามแรกก็ดูเสี่ยงๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ดูจะแรงขึ้นไปอีก เมื่อเขาพูดต่อ ประมาณว่าทีหลังพี่กินก็หัดจ่ายบ้างนะ พวกพี่เป็นแค่การ์ดนะเว้ย อะไรทำนองเนี้ย
โอ้โห อันนี้ค่อนข้างจะท้าทายแล้วก็มีลักษณะดูถูกอยู่พอสมควรเลยนะครับ
ผลที่ตามมาก็คือคุณธดาถูกรุมทำร้ายค่ะเพราะบอกว่าหลังจากนั้นจำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
มารู้สึกตัวอีกทีก็คืออยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
ซึ่งอาการบาดเจ็บนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ชกต่อยกันเล็กน้อย
ค่ะ รุนแรงมาก
ครับ นอกจากใบหน้าที่จะบวมช้ำหนักแล้วเนี่ย ที่น่าตกใจคือผลตรวจบอกว่า ซี่โครงหักถึง 7 ซี่เลยนะครับ
7ซี่เลยเหรอคะ
ครับ 7 ซี่ ซึ่งมันบอกว่าการทำร้ายเนี่ยมันรุนแรงมากจริง
มีภาพจากกล้องวงจรปิดหลังเกิดเหตุด้วยใช่ไหมคะ ที่เห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา สภาพคือเลือดเต็มหน้าเลย
ๆ ใช่ครับ ก่อนที่จะไปล้มหมดสติข้างรถ ภาพนั้นก็ยิ่งตอกย้ำว่าเหตุการณ์มันรุนแรงจริง
แต่ว่าเรื่องนี้มันก็มีอีกมุมหนึ่งนะคะ เพราะว่าคำให้การจากอีกฝ่ายเนี่ยมันต่างกันไปเลย
ๆ ครับ เล่าให้ฟังไหมครับว่าเป็นยังไง
คือฝั่งคุณธาดาเนี่ยเขาก็ยอมรับนะคะว่าเมาพูดจาไม่ดีจริง แต่ก็ยืนยันว่าเขาแค่ถามเรื่องจ่ายเงิน ไม่ได้ตั้งใจจะหาเรื่องใคร
อืม
แล้วเขาก็มองว่าการที่โดนทำร้ายกลับมาขนาดนี้มันรุนแรงเกินไปเกินกว่าเหตุไปมาก
ครับ เข้าใจได้ครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งล่ะครับ
อีกฝั่งหนึ่งคือผู้จัดการร้านอาหารแถวนั้นค่ะ ชื่อคุณมิ้น เขาให้ข้อมูลกับนักข่าวแบบว่าคนละเรื่องเลย
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ เขาบอกว่ากลุ่มที่ทำร้ายเนี่ยไม่ใช่กาดของร้านนะ แต่เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่นั่งดื่มอยู่ก่อนแล้ว
อ๋อ ครับ
แล้วคุณมิ้นก็ยังอ้างอีกว่าคุณธาดาเนี่ยเมามาก แล้วเป็นฝ่ายเริ่มหาเรื่องคนอื่นก่อนด้วย มีการพูดจาดูถูกกาดแล้วก็พนักงานเสิร์ฟ ประมาณว่าเด็กเสิร์ฟพวกนี้แดกเหมือนอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม พูดไม่จบประโยคด้วย
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าการ์ดของร้านเนี่ยพยายามจะเข้าไปห้ามด้วยซ้ำไม่ได้เป็นคนลงมือ
โอ้อันนี้คือข้อมูลสวนทางกันแบบสุดๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คนละขั้วเลยทำให้ตอนนี้ก็ยังต้องรอทางตำรวจสืบสวนต่อไปว่าจริง ๆ แล้วเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ ใครกันแน่ที่ทำร้าย แล้วเหตุการณ์จริง ๆ มันเป็นยังไง
ครับ ก็ต้องรอความจริงกันไป แต่ระหว่างนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลย คือปฏิกิริยาจากโลกออนไลน์นะครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกระแสส่วนใหญ่
คือถ้าดูจากคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะครับ มันน่าแปลกใจนิดหน่อยที่เทไปทางเดียวกันเลย คือมองว่าคุณธาราเนี่ยสมควรโดนแล้ว
ฮะ จริงเหรอคะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จริงครับ มีการใช้คำพูดทำนองว่า สมควรแล้วปลาหมอตายเพราะปาก หรือบางทีก็แรงๆอย่างแก๊งปากหาตีนอะไรแบบนี้เยอะมากครับ
อือหือ
มันสะท้อนว่าคนมองว่าการพูดจายั่วยุแบบนั้น เป็นเหตุผลที่สมควรแล้วที่จะถูกทำร้ายกลับไป
ทั้งที่เขาเจ็บหนักขนาดนั้นซี่โครงหัก7ซี่เนี่ยนะคะ โหแรงเหมือนกันนะคะ
ครับ มันคือการตำหนิเหยื่อหรือ victim blaming ที่ค่อนข้างชัดเจนมาก แม้จะมีบางส่วนที่บอกว่าความรุนแรงมันก็ไม่ถูกนะ แต่ก็มักจะตบท้ายด้วยว่า แต่คนเจ็บก็เริ่มก่อน พูดจาไม่ดีก่อนอยู่ดี
การที่สังคมออนไลน์ส่วนใหญ่มีปฏิกิริยาแบบนี้ออกมา มันน่าคิดนะคะว่ามันสะท้อนอะไร
น่าคิดมากครับ ว่าทำไมแนวคิดที่ว่า ถ้าไปยั่วเขาก่อน ก็สมควรโดนทำร้ายเนี่ย มันถึงดูเหมือนเป็นที่ยอมรับในวงกว้างจังเลยในโลกออนไลน์ มันอาจจะสะท้อนความรู้สึกบางอย่างในสังคม หรือว่าการตัดสินลงโทษกันอย่างรวดเร็วรุนแรง โดยไม่รอข้อเท็จจริงทั้งหมด มันกลายเป็นเรื่องปกติในพื้นที่ออนไลน์ไปแล้วหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดนะครับ
สรุปแล้วเรื่องของคุณธดานี่ก็เป็นกรณีที่ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ มีทั้งเรื่องคำพูดที่ดูเหมือนจะเป็นชนวนสำคัญ แล้วก็คำให้การที่ยังขัดแย้งกันอยู่ ผลลัพธ์ก็คืออาการบาดเจ็บที่รุนแรงมาก
ครับ แล้วนอกเหนือจากข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่ยังต้องรอการพิสูจน์กันต่อไปเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันจริง ๆ ก็คือภาพสะท้อนจากโลกออนไลน์นี่แหละครับ การที่คนจำนวนมากพร้อมจะตัดสิน หรือเห็นดีเห็นงามกับการตอบโต้ที่รุนแรง โดยอาจจะฟังความข้างเดียว หรือให้น้ำหนักกับประเด็นที่ว่าผู้เสียหายยุยุก่อนมากเป็นพิเศษเนี่ย มันก็ชวนให้เรากลับมามองวัฒนธรรมการตัดสินคนอื่นในสังคมเราเหมือนกันนะครับ รวมถึงเรื่องความอดทนอดกลั้นต่อความรุนแรงด้วย ว่าบางทีความสะใจหรือการอยากเห็นใครสักคนได้รับบทเรียน มันเข้ามาแทนที่ความเห็นอกเห็นใจ หรือการรอคอยความจริงทั้งหมด หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อครับ